ล่าสุดทวีกำลังแรงขึ้น 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วขณะนี้ มุ่งหน้าเวียดนามทางตอนกลาง ลาวและไทย ประกาศ กรมอุตุนิยมวิทยาฉบับที่ 5 เรื่องพายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซิน โดยเมื่อเวลา 16 นาฬิกาของวันนี้ พายุโซนร้อนกำลังแรงโกนเซิน บริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง มีศูนย์กลางอยู่ที่ละติจูด 15.5 องศาเหนือ ลองจิจูด 111.5 องศาตะวันออก กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตก ด้วยความเร็วประมาณ 15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้น และเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนาม ทางตอนกลาง บริเวณตอนเหนือของเมืองดานัง ประมาณวันที่ 13 กันยายน ในขณะที่มีร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้จึงส่งผลทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่อันหนึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยจะมีกำลังแรง โดยทะเลอันดามันจะมีคลื่นสูง 2-3 เมตร และอ่าวไทยทางตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามัน และอ่าวไทยทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ 14 กันยายน จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารและประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ จากทางราชการ รวมถึงกรมอุตุนิยมวิทยา มาประกาศแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้รับทราบอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันด้วยนะครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ